Pattaya Modus Beachfront Resort นะครับที่พักแบบว่าวิวทะเลแล้วก็มีแบบชายหาดส่วนตัวด้านหน้าอย่างนี้เลยนะครับบรรยากาศชิลมากสระว่ายน้ำก็มีเยอะเลยนะครับมีอยู่2สระใหญ่นะครับแล้วก็มีสระที่เป็นแบบว่ามินิบาร์นั่งชิลๆนะครับแช่น้ำจิบนู่นจิบนี่นะครับชมวิวทะเลก็มีนะครับแล้วก็มีเรือคายักให้พายฟรีด้วยส่วนห้องเราเนี่ยห้องใหญ่เลยห้องใหญ่สะดวกสบายกว้างขวางมากมีวิวทะเลที่ระเบียงด้วยนะครับราคาที่ผมแจ้งไว้ก็คือเป็นราคาแบบรวมอาหารเช้าด้วยแล้วก็พิเศษเลยก็คือมีรวมอาหารเย็นด้วยนะครับอาหารเย็นก็ชุดใหญ่เลยจ่ายทีเดียวครบถ้วนนะครับได้หมดเลยข้าวเช้าข้าวเย็นโอเคประมาณนี้ ตอนนี้อยู่ที่ที่พักแล้วนะครับจริงๆก็เคยมาพักที่นี่แล้วนะชื่อพัทยาโมดัสนะครับเดี๋ยวเดินไป Check in ก่อนตอนแรกเอากระเป๋าลงก่อนนะครับเขาจะมีคนมารับกระเป๋าให้ครับเดี๋ยวไป Check in กัน reception อยู่ชั้นไหนนะครับชั้น 4ใช่ไหม ชั้น 4เลี้ยวซ้ายโอเคขอบคุณครับแต่ตอนนี้เราอยู่ชั้น 5ใช่ไหมครับ โอเคขอบคุณครับนี่ทะเลอยู่ข้างหลังเลยนะครับ ชั้น 4ซึ่งเราก็ลงมาจากชั้น 5นะไอ้ชั้นจอดรถเมื่อกี้คือชั้น 5นะฮะ ชั้น 4เลี้ยวซ้ายใช่แล้ว นู่นทะเลอยู่นู่น เห็นไหมเนี่ย เดินไป Check in โอ้ยวันนี้คนเยอะจัง อาตะกี้ตรงนี้ว่าง Check in ได้เลย
ค่ะเชิญนั่งได้
โอเค ต้องใช้บัตรประชาชนด้วยใช่ไหม
ได้ขออนุญาตเช็คสักครู่หนึ่งค่ะ
โอเคครับ ได้เลยโหวันนี้คนเยอะจังเลย
ได้วันนี้แขกจะเป็น long weekend จะเป็นวันศุกร์เสาร์ที่จะเป็นแขกเต็ม จองมาเป็นห้อง club suite นะคะอันนี้มาเป็นเข้ามาทั้งหมดกี่ท่านคะสอง
สองครับ
โอเคค่ะ
ขับสวีทใช่ไหมฮะ
ใช่วันธรรมดาราคาเท่าไหร่คะห้องนี้
ถ้าเป็นในช่วงเดือนนี้นะคะ แล้วก็เดือนหน้าอยู่ที่ 3,402 บาทค่ะ รวมอาหารเช้าสำหรับ 2 ท่านนะคะภายในห้องพักมีมินิบาร์ให้ทานฟรีทุกห้องนะคะจะเป็นพวกโค้กสไปซ์ค่ะ
โอเค
จะเป็น soft drink แล้วก็บนมินิบาร์จะมีเป็นพวก snack ต่างๆนะคะ ทานฟรีได้เลยไม่มีค่าใช่ค่ะ
ฟรีหมดเลย
ไม่มีค่าใช้จ่าย
อย่างราคาวันเสาร์วันนี้เท่าไหร่นะคะ
ถ้าเป็นราคาวันเสาร์วันนี้จะเป็นอยู่ที่ 3,802 บาทค่ะ
3,800พร้อมอาหารเช้า
ถูกต้องค่ะ
3,800พร้อมอาหารเช้าโอเคชัดเจน
ได้ค่ะ ขอเป็นลายเซ็นไว้หน่อยค่ะ
ได้ครับ
2608 นะคะ
งวดนี้แน่นอน2608โอเค
ข้างล่างนี้จะเป็นรหัส Wi-Fi ค่ะ Username เป็นหมายเลขห้องพักนะคะ Password 4 ตัวแรกของนามสกุลที่ใช้ในการจองมาเป็นภาษาอังกฤษตัวพิมพ์เล็กนะคะ
โอเคครับได้เลย
อันนี้ห้องพักอยู่ที่ตึกด้านบนนะคะ เดี๋ยวอันนี้ใช้ลิฟต์กดที่ชั้น 5 นะคะ
ชั้น 5
กดไปหาพี่ bellboy ค่ะ เดี๋ยวพี่ bellboy ไปส่งที่ห้องพัก ตึกจะอยู่ทางตึกฝั่งนู้นค่ะ เป็นขวามือตึกสูงๆนะคะส่วนกระเป๋าเดี๋ยวพี่พนักงานตามไปส่งให้ที่ห้องนะ
โอ้โห
โอเคค่ะ
คะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ชัดเจนมากขอบคุณมากครับโอ้โหอัธยาศัยดีมากขอบคุณมากฮะ
ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ
ครับเอา Check in เรียบร้อยเดี๋ยวเราขึ้นลิฟต์ขึ้นไปที่ชั้น 5 นะครับแล้วเดี๋ยวเขาบอกว่าจะมี bellboy พี่ bellboy พาไปที่ห้อง ชั้น 5 ก็กลับมาที่ลานจอดรถเมื่อกี้2608อยู่ทางไหนเอ่ย อ๋อตึกนี้เหรอเราจะมีลิฟต์ในนู้นเหรอครับ อ๋อโอเคโอเคอันนี้เดินมาที่ตึกนะครับตึกเราทางเป็นทางแบบว่า support wheelchair ด้วยนะชั้น 6 ไปห้องนี่2608 2608เมื่อกี้2608ขวามือ2607อยู่นี่2608อยู่ไหน2609อ้าว08อะไรวะ 07
เป็นผีหลอกอะ
เอ้านู่นไง2608สรุป ออกจากลิฟต์มาเลี้ยวซ้ายเลยนี่นะฮะ2608อ้าวโอเคโหยแอร์เย็นฉ่ำนี่เข้าห้องมาแล้วนะครับเข้ามาเจอเคาน์เตอร์ครัวแบบนี้ก่อนเลยนะอันนี้เขาบอกว่าฟรีหมดนะครับพวกอะไรอะกาแฟนู่นนี่นั่นนะมินิบาร์อยู่ไหนเอานี่
นี่ไง
ขนมนะครับของในตู้เย็น นี่ ในครัวนี่เขามีแบบว่ามีไมโครเวฟด้วยนะ
น้ำพี่เบน
ซิงค์ น้ำเปล่าให้3ขวดเลยอ่ะตู้เตอร์อะไรในนี้เยอะไปหมดตะกี้ อ๋อมีจาน
อ๋อเราไม่ต้องไป
มีพวกจานชามนี่
เรากินในห้องได้เลยใช่ไหม
ไม่ต้องออกไปไหนแล้วห้องเนี้ยคือครบเลยไมโครเวฟนะไม่อดตายแล้ววันนี้เมนูมาม่าต้องมา นี่ข้างในอันนี้ตู้เหรอตู้เสื้อผ้าไหม โอ้อะไรเนี่ยเอาไว้แขวนของเหรอ
โอ้ยพี่เบนห้องกว้างมากเลยอะ
ได้ไหม โอ้
เอาตรงนี้ก่อนไหม
เอ้ามี3ที่นอนเลยเหรอโอ้ยอย่างงี้มาแบบว่าพ่อแม่ลูกได้เลยเนี่ยห้องใหญ่มากจริงๆตรงนี้มันเป็นทั้งเตียงนอนคนที่3ก็ได้นะหรือว่ามันจริงๆอ่ะให้นอนดูทีวีตรงนี้ก็ได้นะครับ
เอาไว้นอนดูทีวี
โอ้มีชุดนี้อะไรให้ด้วยเนี่ยอันนี้อะไรสบู่ล้างมือใช่ไหม cotton bud แปรงสีฟันยาสีฟันก็มีแล้วก็ชุดคลุมนะเอาไว้เวลาไปแบบเล่นสระน้ำไงเขามีสระน้ำให้ด้วยนะครับมี body lotion ให้ด้วยแชมพูครีมนวด shower gel ครีมอาบน้ำพร้อมเลยแล้วก็มีห้องนอนแยกเข้าไปอีกนะครับแบบนี้โอ้
โอ้ยแอร์เย็นเจี๊ยบเลย
เปิดแอร์แบบสุดยอดมากอันนี้ตู้เสื้อผ้านะครับในห้องนอนนี่มีรองเท้าแตะอย่างนี้ให้ด้วยแล้วก็มีตู้เซฟด้วยนะนี่อยู่ในตู้เสื้อผ้านะฮะข้างในโอ้ห้องน้ำเป็นไงกว้างขวางสะอาดสะอ้านอ่างล้างหน้านี่เลยแบบ
เสื้อผ้า อืม
his and her นะแยกกันเลยนะฮะไม่ต้องแย่งกันนะแล้วก็ห้องน้ำนะครับกว้างๆเลยโอ้โหมีโทรศัพท์ยันห้องน้ำเลยนี่
อันนี้อะไรไดร์เป่าผมไหม
น่าจะไดร์เป่าผมใช่ไหม
ใช่
ไดร์เป่าผม
ก็อุปกรณ์อาบน้ำ
cotton bud อ๋อนี่ cotton bud อีกชุดหนึ่งด้วยแล้วก็แปรงสีฟันยาสีฟันนะครับ อ๋อโอเคมีทั้งข้างนอกข้างในห้องน้ำให้เลยคุณหนูผ้าเช็ดตัวโหเพียบนะครับแล้วก็อ่างอาบน้ำนะประมาณนี้ rain shower อีกแล้วตะกี้ต้องสระผมนี่ไงมันมีฝักบัว อยู่ตรงนี้นะครับสบู่ยาสระผมพร้อมเลย นี่ย้อนเราไปดูห้องนอน มีระเบียงมีห้องอะไรนะมีระเบียงให้ชมวิวนู่นนั่นไหมอ่ะ
มาดูวิวแล้วของเราห้องวิวอะไรก็ไม่รู้เนี่ยพี่
วิวอะไรหนอ
เปิดทางไหนเอ่ย
ห้อง 2608
เปิดทางไหนเอ่ยนี่ไง
โอ้มีเตียงให้นอนชมวิวเล่นด้วยตรงนี้ เห็นทะเลไหม
อ๋อนี่ไงพี่เบน ปีก่อนๆเรามานอนตึกนู้นปะ
โอ้ใช่ใช่ใช่ครั้งที่แล้วที่มาเรานอนตึกหน้านะครับฝั่งโน้นมั้งฝั่งโน้นมันเป็นตึกคู่กันนะครับ
หน้า
อันนี้ฝั่งซ้ายแล้วกันเรียกฝั่งซ้ายครั้งที่แล้วเรามานอนฝั่งขวาฝั่งนี้ แล้วก็ทะเลเลยนะครับเนี่ยไม่ต้องออกไปไหนแล้วตะกี้นั่งชิลตรงนี้เลย
ว่าแต่ว่ามีร้านอาหารชายทะเลอยู่ข้างล่างนะ
<laughs> มีร้านอาหารอยู่ข้างล่างเดี๋ยวพาไปดูนะครับอันนี้ก็คือแบบว่านอนชมวิวได้เลยนี่แล้ววิวทะเลแบบนี้นะอันนี้ครับผลไม้นะอันนี้คือผลไม้จริงนะครับไม่ได้ของตกแต่งนะครับกินได้เหมือนกันนะฟรีหมดเลยนะครับเมนูอ๋ออันนี้อ๋อเป็นโน้ตฟืบอ้าวเชิญเลยครับ เชิญเลยโอ้โห อุตส่าห์มาบริการ เชิญเลยเชิญเลย วางไว้เลยวันนี้คนเยอะไหม
วันนี้คนเยอะอยู่ครับ
โอเคครับ
เพราะว่าเป็นวันหยุดสุดสัปดาห์
โอเคครับขอบคุณมากครับครับ กี้แขวนโอเคประมาณนี้ห้องโมดัสนะครับเอาก็ประมาณนี้นะครับสำหรับพัทยาโมดัสบีชฟอนต์รีสอร์ทนะครับห้องเราเป็นห้องแบบ club suite นะครับ club suite ห้องแบบกว้างๆเลยนะครับแล้วก็มีห้องแยกห้องเข้าไปข้างในอีกนู่นนี่นั่นนะครับในห้องน้ำนี่ก็มีอ่างแช่น้ำให้ด้วยนะ กว้างขวางมากเลยนะครับในห้องเนี่ยแล้วก็วิวด้านนอกนี่ก็บอกเลยว่าแบบชิลสุดๆเลยนะครับมีเก้าอี้เตียงนอนนอนเล่นนอกระเบียงได้เลยนะครับแล้วก็มองไปเนี่ยเห็นทะเลอยู่ตรงนู้นด้วยนะบรรยากาศดีนะครับราคาเนี่ยก็มีแบบวันธรรมดากับวันนี้ก็คือวันเสาร์นะครับวันธรรมดาอยู่ที่ 3,400 นะครับประมาณแล้วก็วันเสาร์ที่เรามาเนี่ย 3,800 นะครับแต่ว่าราคามันมีขึ้นมีลงนะแล้วก็ลองดูแล้วกันครับช่วงพีคก็อาจจะมีบวกลบนิดหน่อยนะครับโดยราคาที่ผมบอกเนี่ยคือรวมอาหารเช้าแล้วด้วยนะฮะราคานี้ก็ถือว่าโอเคนะห้องแบบว่ากว้างๆแบบนี้เลยแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครมาแค่2คนแล้วก็ไม่ต้องการห้องกว้างอะไรขนาดนี้ก็มีห้องหลากหลายให้เลือกนะครับแล้วก็ห้องเริ่มต้นเนี่ยเท่าที่ดูมานะครับคร่าวๆแล้วกันก็คือห้องเริ่มต้นห้อง superior นะครับราคาประมาณ 2,500 อะไรเงี้ยครับแต่ว่าราคามันก็มีขึ้นลงนะครับตามช่วงเวลาแล้วกันถ้าจะเอาให้แม่นๆเป๊ะๆเนี่ยก็ลองติดต่อสอบถามที่หน้าเพจ Facebook เขาดูแล้วกันนะครับพัทยาโมดัสบีชฟอนต์รีสอร์ทนะแล้วก็ด้านล่างนี่คือชายหาดแบบเต็มๆเลยนะครับแบบว่าส่วนตัวส่วนตัวหน่อยเดี๋ยวเราจะพาลงไปดูนะฮะแล้วก็เท่าที่จำได้ก็คือมันมีสระว่ายน้ำด้วยนะสระว่ายน้ำแบบว่า 2-3 สระเลยด้วยซ้ำไปนะฮะเดี๋ยวพาลงไปดูนะ ไปเดินไปที่ชายหาดกันนะครับอันนี้ออกมาจากตึกเราก็จะเป็นลานจอดรถ ที่จอดรถก็พอประมาณ นี่ support wheelchair นะครับ โอ้ยคนมาพักเพียบเลยรถเพียบเลยวันนี้แล้วเราก็ต้องมาลงลิฟต์ที่ตึกนี้ก่อน เพื่อจะลงมาที่ทะเลนะครับลงไปชั้นหนึ่งลิฟต์แก้วนะฮะ นี่ทางเดินไปทะเลนะฮะ บรรยากาศค่อนข้างจะอึมครึมนะเหมือนฝนจะตกยังไงไม่รู้ แล้วก็ที่บ่อนะครับก็จะมีสระว่ายน้ำหลายบ่อมากเลยนะหลายบ่อหลายสระซ้ายขวาหน้าหลังเลยนะครับ
ทางนี้ก่อนไหม
ทางนี้ก่อนก็ได้
เพราะอันนี้ถึงก่อน
มันก็มีซ้ายขวาหน้าหลังเลยนะฮะ นี่ อันนี้หนึ่งสระนะ ก็มานั่งชิลรอบๆสระได้อ๋อมันเป็นห้องแบบว่า pool access ตะกี้ แบบว่าเปิดประตูมาก็โดดน้ำได้เลยก็มี
มีเด็กๆน่าจะชอบ
ครั้งนี้แล้วเรานอนตึกนี้แหละครับ ชื่อห้องถ้าจำไม่ผิดชื่อ Deluxe Ocean นะถ้าเกิดว่าใครอยากได้ตึกหน้าตรงนี้นะ
ลองทักมาถามเขาดูนะ
Deluxe Ocean นะครับก็จะได้ตึกแบบหน้าทะเลตรงนี้เลยนะ อันนี้สระตึกฝั่งขวานะส่วนฝั่งโน้นก็เหมือนกันก็มีอีกหนึ่งสระนะครับ นี่เดี๋ยวลองมาดูฝั่งซ้ายก็น่าจะเหมือนกันนะครับสระว่ายน้ำ นี่ไง แล้วก็ห้อง pool access ไงล่ะ บรรยากาศดีเยี่ยม
แล้วก็มีสระโซนบาร์อะไรด้วย
ใช่แล้วก็มีสระว่ายน้ำแล้วก็มีบาร์แบบนี้ด้วยนะครับเอาแบบบิกินี่มาถ่ายรูปเก๋ๆกันได้เลยนะครับ acting กันได้เลยชิวๆแล้วก็แบบว่านั่งดื่มนั่ง drink ตรงนี้ได้นะฮะแล้วก็แช่น้ำชมวิวทะเลกันแบบเก๋ๆกันไปเลยโอ้โหฟินไปเลยนะครับตรงนี้อันนี้ก็ทางเดินไปทะเลนะครับ ก็มันก็อยู่หน้าทะเลเลยนะครับแล้วก็มีหาดทรายตรงเนี้ยนะโอ้โหคนเยอะมากเลยวันนี้ นี่ บรรยากาศดีนะครับ ทะเลเรียบนิ่งสงบเลยนะตะกี้นะ ตะกี้ลงมาเดินเล่นชายหาดกันดีกว่าไปวันนี้น้ำทะเลนิ่งๆเรียบๆสงบๆเลย บรรยากาศดูชิลมากเลยนี่ตอนนี้อยู่ที่ทะเลนะครับแล้วก็ห้องเราเมื่อมาครั้งที่แล้วนะห้องนี้นะฮะก็จะได้วิวทะเลแบบเต็มๆไปเลยนะครับ
ตอนนี้ราคาเท่าไหร่ก็ไม่รู้เนาะลองทักไปถามเอาเอง
ไม่รู้เหมือนกัน ชื่อห้อง
แต่
Deluxe Ocean นะฮะ
ตอนนี้เรามานอนนี้ตึกนี้ตึกข้างหลัง
นู่นข้างหลังนู่น
<laughs> แต่เงียบสงบอยู่นะ
ส่วนนี้ก็บรรยากาศหน้าหาดนะนี่ ชิลๆเลยนะครับ บรรยากาศที่ทะเลน่าจะประมาณนี้ส่วนมื้อเย็นเรานี่เลยครับตรงโซนอาหารตรงริมชายหาดตรงนี้ครับของที่พักนะคือห้องเราอ่ะลืมบอกตอนที่อธิบายในห้องเมื่อกี้นะครับก็คือราคาที่ผมบอกคือมันจะรวมอาหารเย็นด้วยนะครับ
ราคาเท่าไหร่นะพี่เบน
3,800 ราคาที่เราพักวันนี้นะครับวันเสาร์นะ 3,800 ก็มันรวมทั้งอาหารเช้าแล้วก็อาหารเย็นด้วยอาหารเย็นก็มาแบบจัดเต็มแบบนี้เลยนะครับก็มีข้าวผัดกุ้งแบบกุ้งแบบมาเป็นตัวๆแบบนี้เลยนะคนละ2ตัวฮะแล้วก็มีผัดผักนะครับจานใหญ่เลย
เบลเลอร์เลยอ่ะเขาให้เยอะอยู่นะ
แล้วก็มี ใช่ต้มยำคนละชามชามหรือถ้วยดีถ้วย
ถ้วยเล็กๆถ้วยพอดีกินอ่ะ
แล้วก็ทีเด็ดเลยคือซีฟู้ดนะครับมีทั้งปลาหมึกย่างเนาะกุ้งแล้วก็หอย
กุ้ง หอย
แล้วก็
ก็ผลไม้รวม
ผลไม้รวมครบเซตแบบนี้เลยนะครับ
แล้วก็มีค็อกเทลผลไม้ด้วยนะพี่เบส
ครบเลยนะครับก็คือราคานี้นะรวมหมดแล้วนะก็คือจบเลยนะครับราคานี้มีทั้งมื้อเช้ามื้อเย็นแบบนี้เลยนะครับบรรยากาศริมทะเลแบบนี้เลยนั่งกินกันชิวๆไปเลยนะครับ
แต่ว่าโปรโมชั่นเนี้ยไม่รู้มีถึงเมื่อไหร่นะลองสอบถามเพจ
นั่นดิ
Facebook เอา
ก็คือช่วงที่เรามาเนี่ยช่วงเดือนตุลานะครับแต่ว่าวันที่เรา on air น่าจะประมาณเดือนพฤศจิกาหรือเปล่าก็ลองดูนะครับว่าช่วงพฤศจิกายังมีโปรอย่างนี้ไหมแล้วก็
โปรโมชั่นเขาก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
ทักถามที่หน้าเพจ Facebook เขาดูนะครับจะได้ไม่พลาด สวัสดีตอนเช้าครับนี่บรรยากาศตอนเช้า อากาศดีนะวันนี้ แดดร่มลมตก ไปดูทะเลยามเช้ากันหน่อยดีกว่านะฮะ จริงๆก็อยากจะมานั่งแช่ตรงนี้นะครับนั่งจิบเบียร์ชมวิวอะไรเงี้ย
เขามีให้พายเรือฟรีด้วย
ไม่ได้เอาชุดมาเดี๋ยวมีให้พายเรือคายักแบบนี้ด้วย acting หน่อย acting หน่อย ถือไม้พายก็ยังดี ได้ feeling มาเที่ยวทะเลหน่อย
พาย
<laughs>
ไม่พายก็ยังดี
เขามีเสื้อชูชีพให้ด้วยเลย
ข้างหน้ามีตั้งหลายลำ
โอ้ตรงนู้นก็มีอีกเพียบเลย
ใครมาที่นี่ต้องเอาชุดมาพายเรือด้วยนะ
มาเลยมีเรือคายักให้พายฟรีนะฮะไม่ต้องแย่งกันด้วยเหลือๆเลย โอเคประมาณนี้เดี๋ยวไปกินข้าวเช้ากันดีกว่าครับชั้น3นะครับที่กินข้าวเรานะครับ นี่เมนูเส้นนะครับ เมนูเส้นก๋วยเตี๋ยวและสปาเกตตี้ ข้าวเช้า เอาก็ประมาณนี้สำหรับพัทยาโมดัสบีชฟรอนต์รีสอร์ทนะครับที่พักแบบว่าวิวทะเลแล้วก็มีแบบชายหาดส่วนตัวด้านหน้าอย่างนี้เลยนะครับบรรยากาศชิลมากมีอยู่2สระใหญ่นะครับแล้วก็มีสระเป็นแบบว่ามินิบาร์นั่งชิลๆนะครับแช่น้ำจิบนู่นจิบนี่นะครับชมวิวทะเลก็มีนะครับแล้วก็มีเรือคายักให้พายฟรีด้วยห้องพักประมาณนี้เลยห้องเราได้ห้องใหญ่มากเลยนะครับ club suite นะครับแต่ว่าอยู่ตึกด้านหลังหน่อยแต่ว่าตรงระเบียงก็ยังเห็นวิวทะเลอยู่นะครับแล้วห้องพักเขามีหลายห้องหลายแบบหลายสไตล์นะครับไงก็ลองติดต่อสอบถามที่หน้าเพจ Facebook เขาดูนะครับพัทยาโมดัสบีชฟรอนต์รีสอร์ทนะครับโอเคประมาณนี้สำหรับวันนี้ไปแล้วดีกว่าพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ